โอ้ยมันก็บ่ขึ้นแล้ว
ครับคลิปนี้ มาแต่งรถใหม่ครับ รถใหม่ก็ได้แต่ง โหสูมักแต่งคักสิ <laughs> ไอ้ control หางนี่มันจะฝืดครับ นี่ตัวนี้ มันจะบ่ตอบมือ ยามไอ้เฮาไถเฮาสิบ่ฮู้จักเลยว่ามันเลิกมันตื่น เพราะว่าเฮาปล่อยแล้วมันบ่ดูดมือ ก็สิมีอยู่ สิเป็นน็อตน็อตล็อกครับ เบอร์สิบเก้า เนี่ยครับตัวนี้
สิบเก้าแท้บอกเพิ่นเนี่ย
สิบเก้าสิบเก้าแท้มันที่อยู่ใต้นี่ครับอยู่ขาตัวนี้นี่ตัวนี้เป็นตัวปรับปรับความหลวม เขามักซ้ำแล้วก็คลายออกแล้วก็ล็อกไว้ครับ
ตัวนี้ปั๊บแล้วบ่ครับตัวนี้
ตัวนี้ก็เทิงสีเฮ็ดเทิงสีไทยหมุนหวยครับหมุนหวย เดี๋ยวปรับให้เบิ่งครับแป๊บหนึ่ง ได้มองแล้วครับ นี่ก็คือทำการล็อกเรียบร้อยครับ เพราะว่าเทิงไทยเทิงอันนี้มันเอ็ดเนี่ยมีกุญแจสองตัวครับ เขาคลายออกพอดีแล้วก็ เอาตัวนึงจับไว้เอาตัวนึงบีบเข้า สวนทางกันคือนี่คือการล็อกครับ มอนติ้วเลยครับบาทนี้ ยามเราเลี้ยงไปมันจะดูดมือเขาลงเองครับเมื่อหางถึงพื้นมันเสียให้เขาสัมผัสได้ สัมผัสว่าหางน่ะเขาเลิกเขาน้อยเขาร้ายซ้ำใด เดี๋ยวจะพาไปล่องเบิ่งครับ ไปประกอบประทิน เข็มขัดนี่นะไพ่บ่ต้องใส่หามละ โอ้ยไผขับรถไถหลอกจะคนหรอก <laughs>
มันมีดานดอกหนาอยู่ไงนะ
เออมีดานครับ นี่ประกอบก็ว่ายากครับ กระดึงว่าว ว่าวปิดทางน้ำมันนี่ออกออกเลยมันบ่มีเกี่ยวครับอยู่นี่ ตัวนี้เป็นตัวล็อกหางครับ เราพยายามเปิดออกสีหลายๆหน่อยหางมันจะได้ลงไอ้เร็วจังหน่อย เวลาไถวะ
เสือดแท้ เสือดสีบ่
จะติดสีละไม่ของไม่ ลองเห็ดเบิ่งครับ บ่ยากดอก ตอนที่ไถง่ายขึ้นหลายเติบ หมดแล้วครับ หน้างาน เบี้ยวแบบมีศีลครับ <laughs> ใครอยากได้งูไปต้มมาเอาเด้อนี่ มีขับสวนเลย โอ้ย โง่กับโง่โพดดอก รถกับไม่คนขับกับไม่ ขนาดเทศแบบแล่นทักครับ <laughs> โอ้ย เอา อันนี้อาจารย์เปิ้ลครับนี่ ไม่เห็นอะไรเบิ่งดีกว่าจักหน่อย <laughs> ครับเดี๋ยวสิฟิก ฟิกกระถูใส่กระถูมันมันกัดดินบ่ซ้ำกันมันก็เฮ็ดให้รถขัดชิง มุมกระถูสองฝั่งนี่ มัน กัดดินบ่ซ้ำกันครับ มันป่านหลาย ไปทำการ
งั้นลองเกียร์หนึ่งเกียร์สอง
เกียร์หนึ่ง
อืมอ่าเกียร์สองเขาก็เฮ็ดบ่ได้ <laughs> ไวครับ
ไวกว่าสี่สิบเจ็ดเด้ นี่ครับจะฟิกกระถูข้างนี้ มันต่านหลายโพด
อื้อหืออิหยังจังซี่
<laughs> เดี๋ยวมันจะคูออกบ่
เอ้าน็อตยังตัวเดียวตัวนี้
อืม
ใช่น็อตตัวเดียวตัวนี้
ใส่ประหยัดดีว่ะ <laughs>
แน่นอน
แต่งให้แล้วครับ
อืม
ก็
มันยังขาดหลายอยู่ฟังทาง
ยังบ่ลงตัวปานใดแต่ก็ขับง่ายขึ้นอยู่
ซื้อจนบ่
มันจะบ่ใครก็แต่เก่าจักหน่อยอยู่ <laughs> คันบ่มีอันช่วงอันถอยกอมันก็สิเป็นคลองนิ่งไปอยู่
ในการอยู่
ก็สิประมาณนี้แหละครับ แต่ก็เหลืออีกนิดหน่อยถ้าเราพอดีปานใด การหางเลี้ยงง่ายเราก็สัมผัสได้ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
อ๋อแล้วหมอก็ได้ <laughs>
สวัสดีครับ